เจอเบาะแส คนเก็บของเก่านำหลักฐานสภาพใหม่เปื้อนเลือดให้ตำรวจตรวจสอบคลี่คดีฆ่าหั่นศพ กรณีที่เข้าใจยากในบางครั้งมักมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เพื่อทดสอบความคิดสร้างสรรค์ของเราต้นกำเนิดของภาพวาดบางครั้งก็เกิดจากสิ่งที่ไม่คาดคิดเลย และในกรณีนี้เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นในจังหวัดนนทบุรีอาจจะเป็นหนึ่งในกรณีที่ยากจะเข้าใจและยากจะทำนายได้ว่าจะมีผลลัพธ์อย่างไร เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวได้เกิดขึ้นในจังหวัดนนทบุรีเมื่อพบศพถูกฆ่าหั่นแยกชิ้นส่วน และยัดใส่ถุงดำซึ่งถูกทิ้งไว้ในบ่อน้ำซอยการค้นพบชิ้นส่วนของมนุษย์เหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของคดีฆ่าหั่นศพที่เลี่ยงเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมา แต่เมื่อวันที่ 20 เมษายน พันตำรวจเอกสมพล วงศ์ศรีสุนทร รองผู้บัญชาการกพ.จังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกพฤฒิจำรูญศาสตร์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบางบัวทอง และกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลพิลาดได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดพบศพพระปริศนา ซึ่งถูกฆ่าชำแหละอีกครั้งเพื่อเร่งค้นหาชิ้นส่วนที่ขาดหายเพิ่มเติม การตรวจสอบในพื้นที่และการสอบถามชาวบ้าน รวมทั้งพนักงานในโรงงาน ที่อยู่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุ ได้เป็นเส้นทางในการค้นหาคำตอบในคดีนี้แต่ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติม ที่สามารถให้ความชัดเจนเกี่ยวกับการเกิดเหตุนี้ อย่างไรก็ตามการค้นพบของนายไพรัตน์ขอสงวนนามสกุล อายุ 53 ปีคนเก็บของเก่าที่นำพลั่วตักดิน ซึ่งอยู่ในสภาพใหม่ แต่มีคราบเลือดแห้งกรังติดที่ปลายพลั่วจำนวน2อันมามอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ อาจเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คดีนี้มีการพัฒนาเป็นไปในทิศทางที่แตกต่าง นายไพรัตน์ได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เขามีอาชีพ เป็นคนเก็บของเก่าขายและเขาได้พบพลั่วที่ตั้งอยู่ในสภาพใหม่ แต่มีคราบเลือดติดอยู่ที่ปลายพลั่วที่อยู่ในกองขยะด้านข้างโรงงานเฟอร์นิเจอร์นั้นห่างจากบ้านของเขาประมาณ 50 เมตร จึงเกิดความสงสัยว่าพลั่วที่เขาพบมานั้นจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่ ในความกังวลและความไม่แน่ใจนายไพรัตน์ได้ตัดสินใจนำพลั่วที่เขาพบมาส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อที่จะมีการสืบสวน และตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อหาคำตอบในกรณีฆาตกรรมนี้ที่ยากจะอธิบายได้ ด้วยความสงสัยและความไม่แน่ใจการพบพลั่วที่ไม่คาดคิด และมีคราบเลือดแห้งกรังติดที่อาจจะเป็นสิ่งที่ท้าทาย ให้เราต้องทำการสืบสวน และตรวจสอบอย่างเคร่งครัด หากคำตอบสุดท้ายนี้พบเจออาจจะช่วยให้ความเป็นจริงของเหตุการณ์นี้ได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนขึ้น